สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้วันพุธที่ 23 นะครับมิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้ขอพูดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมี งานเตรียมการสอนนะครับ อยู่รออยู่เบื้องหลังนะครับแต่อันนี้เราเตรียมกันมาแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังกันตรงนี้ นะครับเหมาะกับชุดวันนี้เลยชุดลูกเสือนะ <laughs> สำหรับเลขกลุ่มนี้ก็คือ338833นะครับผมตั้งชื่อว่าห้าวกล้าบ้าพลังซึ่งก็ไม่น่าจะแปลกใจนะเพราะเป็นเลขที่เป็นกลุ่มเลขที่ น่าจะออกด้านนี้ เด่นที่สุดแล้วล่ะนะครับเด่นที่สุดแล้วล่ะนะครับ อันนี้ขอเข้าเรื่องแล้วกันเพราะมันจะได้แบบมันไม่ต้องเกริ่นเยอะเพราะว่าไม่ต้องเกริ่นเรื่องของภาพรวมอะไรเยอะเพราะว่าพอเข้าไปสู่ตำแหน่งต่างๆแล้วผมว่า เราน่าจะมองภาพออกได้ดีกว่านะครับอ่ะ เข้าสู่ การแบ่ง3ด้านแล้วกันก็คือด้านหน้านะครับด้านหน้า แถวหน้าถ้าเลขกลุ่มนี้อยู่แถวหน้าก็จะสะท้อนลักษณะประมาณว่าเป็นคนที่บุคลิกดูทะมัดทะแมงขึงขัง ดูถ้ามองในมุมดีก็คือเป็นคนที่ดูมีสุขภาพดีดูมีร่างกายกำยำล่ำสันนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแบบ ก็เหมือน sport girl อะนะผู้ชายก็ sportman อะไรประมาณนี้นะครับหุ่นทรงนักกีฬาอะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สมมุติว่าเราไปเจอเรื่องนี้แล้วเราไปเจอคนนี้ตัวอ้วนคนนี้ตัวเล็กมากตัวผอมมาก คือมันจะมีความแคล่วคล่องว่องไวอยู่ในทีของเขาในบุคลิกภาพรวมของเขา อย่างเช่นคนตัวใหญ่อาจจะคนที่มีเลขอยู่แถวหน้าอาจจะเดินเร็วอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับอาจจะเดินเร็วเดินคล่องทั้งที่ตัวก็ใหญ่หรือคนที่ตัวเล็กมากๆกับคล่องทำนู่นนี่นั่นได้เร็วกว่าคนที่ดูตัวใหญ่กว่าเขาอะไรเงี้ยคือมีความคล่องตัวสูงนะครับเป็นคนที่ขยับเขยื้อนตัวอยู่ตลอดเวลา หรืออีกแนวนึงคือสิ่งแวดล้อมที่เขาจะเจอหรือว่าที่ที่เขาจะต้องทำงานเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับนี่คือบุคลิกภายนอก ถามว่าแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบแบบคล่องๆแบบนี้เนาะแต่บางคนก็ชอบแบบนิ่งๆดูมีภูมิฐานดูวางฟอร์มอะไรอันนี้เขาไม่ค่อยวางฟอร์มเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่แบบแต่งตัวสบายๆแต่ก็จะมีลักษณะแบบ พอมีเลขแปดมันจะมีลักษณะที่เพิ่มมาคือเวลาเหมือนคนปีนเขาอะ เวลาปีนเขาเขาจะมีอุปกรณ์เต็มตัวใช่ไหมจะมีแบบนั้นนะ accessory เยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ นี่คือบุคลิกภายนอกนะครับวิธีการทำงานนะครับเอาเรื่องเด่นก่อนเขาเป็นคนที่ทำงานได้คล่องเร็ว ไปได้เร็วงานนี้ไปเดินเร็วมากนะครับแล้วก็เขาไม่ค่อยเกี่ยงงานทั้งหมด อะไรที่มันดูท้าทายอะไรที่มันดูแบบเฮ้ยไม่เคยทำมาก่อน ทำได้หมดครับมีความเขาเรียกว่ามีความขยันสู้งานแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาทำมันทำได้ คือบางทีอ่ะ ของบางอย่างที่เขาไม่เคยสมมติว่ามันดูยากดูอะไรเนี่ยเขาก็อยากจะทำมันจะต่างจากเลข7กับเลข1นิดนึงตรงที่ว่าถ้า1กับ7เนี่ย คือเขาจะตั้งใจทำว่าไอ้ของเนี่ยมันยากมันต้องวางแผนมันต้องแบบตั้งใจทำอย่างละเอียดอะไรเงี้ยแต่นี่มันแบบว่าทำได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่คือมันท้าทายฝีมือตัวเองอยากลงเข้าไปทำอะไรเงี้ย นึกออกไหม มันจะดูต่างกันความจริงจังมันจะต่างกันตรงนี้คืออันนี้คือแบบ ห้าวอ่ะห้าวมาเลยเอ้ยไม่เคยลองดีกว่าเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ลองผิดลองถูกอ่ะเป็นคนชอบลองผิดลองถูกอ่ะนะครับ แล้วคราวเนี้ยแต่ว่าวิธีการที่จะลงมือทำเขาจะเด่นตรงที่ว่าเขาจะกล้าทำเลยเขาจะไม่แบบ มานั่งรอเวลาว่าเฮ้ย เดี๋ยวไปวางแผนก่อนแล้วค่อยทำไม่ ทำเลยทำก่อนเลยแล้วไปเจอจุดอะไรที่มันไปไม่ได้ค่อยว่ากัน <laughs> อะไรแบบนี้นะครับนี่คือจุดดี คือไม่เกี่ยงงาน นะครับไม่เกี่ยงงานทำทุกอย่างเลย แต่มันจะมีข้อด้อยก็หลายอย่างครับหนึ่งอย่างแรกคือมันดู ไม่ค่อยละเอียด ไม่ค่อยละเอียดทำงานค่อนข้างจะสเปซสปะนิดนึง นะครับแล้วก็ ดูไม่เนียนตา คำว่าดูไม่เนียนตาที่นี่คือ มันจะออกแนวช่างเวลาเห็นช่างเขาซ่อมอะไรไหม เวลาร้านช่างเขาซ่อมรถซ่อมอะไรมันจะดูแบบของมันดูรกไปหมดเลย <laughs> นึกออกใช่ไหมตอนซ่อมอยู่โอ้โหเละเทะอะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีข้อดีที่อยู่ในข้อด้อยคือ เขาจะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยลืมนะ เขาไม่ค่อยลืมว่าเขาวางแล้วมันเหมือนแบบรู้ว่ารู้โดยสัญชาตญาณว่าสิ่งที่ทำคืออะไร รู้โดยสัญชาตญาณนะครับว่าสิ่งที่ทำคืออะไรแล้ว สมมติว่าเป็นช่างใช่ไหมเรารู้เราเวลาเราถอดขันน็อตขันอะไรเงี้ย เขาดันรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ สิ่งที่เขาทำอยู่เขาจะรู้นะว่าว่ามันอยู่ตรงไหนแต่คนอื่นพอมองด้วยตาเปล่าจะแบบเฮ้ย ทำไมวางของไว้อย่างนี้วะจะรู้ได้ไงว่าอะไรอยู่ตรงไหนแต่ด้วยความเป็นช่างของเขาอะความที่แบบนู่นนี่นั่นเขารู้ว่าคือคนอื่นไปหยิบจับไม่ได้นะต้องให้เขาทำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็จะแบบ แต่ก็ดีแต่มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเขามีคนที่เป็นแนวช่างเหมือนกันแนวคนที่แบบกล้าบ้าลุยอะไรอย่างนี้เหมือนกันเขาจะเหมือนจะมีเซนส์ตรงกับคนง่าย เลขนี้นอกจากวิธีการทำงานจะเป็นตรงนี้แล้ว การทำงานที่ร่วมกับคนอื่นเขากลับทำได้ดีแต่ต้องเป็นคนที่อยู่แนวเดียวกันนะ คนที่เร็วๆเหมือนกันนึกออกไหมคนที่แบบคล่องๆคนที่แบบ ตั้งใจขยันบ้าสู้ลุยไปด้วยกันอะไรเงี้ยเขาจะมีเหมือนปรับจูนง่ายอะไรเงี้ยที่ชอบทำงานร่วมกับคนที่มีความชอบเหมือนกันจะทำได้ดีแต่ก็ถามว่าทำงานร่วมกับคนที่แบบ อาการขัดๆเขาก็ไม่ชอบนะ หมายถึงว่าคนที่ชอบวางแผนนิ่งๆมีหลักมีเกณฑ์เยอะๆอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยเขาก็ไม่ชอบเพราะว่าส่วนตัวเขาเป็นคนที่แบบชอบทำอะไรทำเลยอะไรเงี้ยไม่ค่อยวางแผน ประมาณนี้นะครับแต่คน คือเขาเป็นคนที่อยู่เวลาทำงานอยู่ด้วยแล้วมันสนุกอ่ะมันทำแล้วมันเหมือนได้คุยกันมันได้เพลิดเพลินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็อาจจะกลายเป็นข้อด้อยตรงที่มันไม่จริงจัง คนอื่นอาจจะเข้าใจว่ามันไม่จริงจังเล่นตลกตลอดเลย แต่เขามีความสุขสนุกกับสิ่งที่เขาทำ ผมมองแบบนี้ไงซึ่งมันมองได้หลายอย่างไงบางคนก็บอกว่า เฮ้ยมันดูไม่จริงจังอีกคนก็แบบว่าดูแบบเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเลิกๆแต่บางคนก็มองว่าก็นี่แหละมันเป็นความสุขของการทำงานของเขามันได้แบบพูดคุยมันได้ทำกับเพื่อนร่วม คนที่ทำงาน สไตล์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเชิงแบบนี้อยู่นะครับ ถามว่าถ้าเอาจุดเด่นที่สุดในทุกด้านนะผมชอบด้านวิธีการทำงานของเขามาเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันทำด้วยแล้วหนึ่งไม่ช้าอย่างแรกคือแล้วก็อย่างที่สองคือมันสนุกกับการทำงานตลอด จริงจังแต่บางทีรู้สึกบางคนที่ไม่ใช่สายห้าวสายลุยเนี่ยก็จะรู้สึกแบบ จะบ้าบอคอแตกกันไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันโดนใจวัยรุ่นนะ <laughs> เลขลักษณะแบบนี้นะครับยิ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของกีฬา ความท้าทายในเรื่องของความสนุกสนานเข้ามาด้วยนี่โอ้โหยิ่งแบบ ตรงแนวเลยเลขกลุ่มนี้นะครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอะไรมากลุยอย่างเดียวเลยเอาสายฮาสายสนุกสนานอย่างเดียวอะไรเงี้ยโอเค มันก็ได้ทั้งงานด้วยได้ทั้งความสนุกด้วยอย่างนี้นะครับ นี่คือวิธีการทำงานนะครับของเลขกลุ่มนี้นะครับเป็นคนค่อนข้างเออานิดนึงในการทำงานนะครับ ด้านต่อไปด้านสุดท้ายถ้าอยู่แถวได้ท้ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดด้อยที่สุด <laughs> ในบรรดาตำแหน่งต่างๆที่อยู่ก็คือเขาจะเป็นคนที่ คิดแล้วทำเลย ต่างนิดนึงที่833เนี่ยมันจะเป็นคนคิดแบบ คิดไม่เยอะคิดไม่เยอะคิดแบบเอ้ยพอชอบแล้วทำเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดค่อนข้างจะเร็วนะครับ อาจ จะเชิงแบบว่า คิดน้อยก็ได้ แต่มันก็ดีที่ว่ามันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาคิดก็ทำเลยอย่าไปซีเรียสอะไรมากอะไรเงี้ยเป็นคนประมาณนี้นะครับไอ้833นะ แต่338จะต่างนิดนึงมันเป็น8ท้ายใช่ไหมอันนี้มันคิดใหญ่เลยมันเล่นใหญ่ตลอดแต่คือมันก็คิดเร็วไง ชอบแต่ความคิดมันค่อนข้างจะอลังการนะว่า เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอวะเวลาเพื่อนได้ยินไอเดียก็จะบอกเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ก็ ถามว่าดีไหมผมว่าผมชอบเลขใหญ่ๆที่มันอยู่ท้ายๆผมรู้สึกว่า เขามองภาพกว้างๆก่อนเลยเขาไม่ค่อยมองตัวเองเท่าไหร่ คือหมายถึงว่าเขามองตัวเองด้วยแล้วก็ ไม่ได้มองแบบ เฮ้ยเอาแค่ฉันทำอ่ะประมาณนี้เขาไม่ใช่เขาจะมองแบบเฮ้ยมันทำเสร็จแล้วคนอื่นจะเห็นยังไงอะไรเงี้ยแต่แบบกว้างๆไว้เลย ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเป็น3เนี่ยอาจจะมองว่าเฉพาะเรื่องตัวเองอะไรเงี้ย คือหมายถึง833นะถ้าเป็น338นี่คือมองภาพกว้างภาพใหญ่ภาพ ขึ้นมาเลย แต่ทั้งคู่คือต้องให้ระวังอย่างหนึ่งคือ มันจะมีจุดที่พอเราชอบเนี่ย เราจะตัดสินใจเลย นะครับ เราตัดสินใจแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรา ไปเจอคนที่เขารู้แก้วเราอะรู้แนวทางในไอเดียเราว่าเราเป็นคนบ้ากล้าลุยอะไรขนาดนี้ตัดใจอะไรก็เร็ว แล้วเขามาหลอกเนี่ย ถ้าเขาหลอกโดนทางเขาเนี่ยหมายถึงว่าเขา หลอกแบบพูดในแนวทางที่แบบเฮ้ยทำแบบนี้ดิเอ้ยโอ้อย่างนี้ดิคือแบบยุแยงตะแคงรั่วนึกออกไหม ถ้าเป็นด้านไม่ดีนะ มายุส่งอะไรเงี้ยแบบหลอกล่อ ถ้าเราชอบเราไปกับเขาง่ายไง มันโดนเป็นคนแบบโดนดึงได้ง่ายโดนดึงได้ง่ายถ้าในทางที่ชอบนะแต่ว่ามันก็มีมุมหนึ่งให้เรามองว่าเฮ้ย เขาก็ไม่ได้แบบว่าไปถ้าทุกทางก็คือถ้าไม่ชอบในแนวที่เขารู้สึกว่าไอเดียนี่มันไม่โอเคเขาก็จะต่อต้านเลยนะเขาจะไม่เอาเลย อันนี้ที่ระวังก็คืออย่าฟังคนยุยงมากตัดสินใจด้วยตัวเอง ด้วยความรู้สึกตัวเองอะดีแล้วดีที่สุดแล้วอย่าไม่ใช่แบบว่า เห็นเขาบอกเฮ้ยเอาเลยพี่เฮ้ยมันใช่หรอว่าต้องคิดต้องมีการฉุกคิดของตัวเองขึ้นมาก่อนนิดนึงว่าเฮ้ยมีใครมันเริ่มมีคนมาปั่นไว้มันไม่ใช่ละอะไรเงี้ยก็ต้องเตือนตัวเองนะครับก็ต้องเตือนตัวเองน้อยหนึ่งนะ อ่ะนี่คือด้านหน้ากลางท้ายนะครับ ผมขอพูดเรื่องต่อไปเรื่องเสริมนะครับสองเรื่องคือความรักกับการเงินความรักก่อนแล้วกันความรักเนี่ยได้พลังทางเพศสูงนะ เพราะฉะนั้นเรื่องสรีระร่างกายอะไรพวกนี้ตอบโจทย์แน่นอน <laughs> ตอบโจทย์คู่รักแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นเรื่อง อารมณ์อาจจะเป็นคนตรงๆอ่ะห้าวๆครับ ก็เป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ฉันรักเธอเธอรักฉันกูรักมึงข้ารักเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงๆกันไปเลย ไม่มีบิดผิวอะไรพวกนี้แต่มันจะมีข้อด้อยอย่างนึงเขาเป็นคนที่แบบถ้าเกิดว่ามันไม่ทะเลาะกันหรือไม่ถูกใจอะไรกันเขาแบบมัน คือปากไวอ่ะนึกออกไหมมันก็หลุดปากไปง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคู่ครองอ่ะ เข้าใจตรงเนี้ยก็จบนะครับเข้าใจตรงนี้ว่าเขาเป็นคนปากแรงอะไรเงี้ย ก็โอเคเพราะว่าเขาเป็นคนที่จริงจังมากนะถ้าพูดถึงว่าถ้าเขารักใครชอบใครเนี่ยเขาก็เต็มที่ไงเขาก็สายเปย์เหมือนกัน <laughs> นึกออกใช่ไหมเขาก็เต็มที่เหมือนกันตอนนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบหรือเปล่าในมุมนี้แล้วข้อดีอีกเรื่องนึงเขาเป็นคนสนุกสนานเขาเป็นเฮฮาครับหาเรื่องให้สนุกได้ทั้งวัน นะครับมาให้เราแบบ บางทีเราก็บางทีก็ปวดหัวนะตลกอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่า ก็คงชอบหลายคนคงชอบนะ ผู้ชายที่แบบว่าหรือว่าผู้ชายและผู้หญิงที่มีความสนุกสนานเฮฮาอยู่ในตัวตลอดเวลาแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของ อารมณ์นิดนึงแล้วก็เขาเป็นคนที่ พูดมากลากไปด้วย ถ้าเกิดว่า มีกลุ่มเพื่อนฝูงเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เฮฮาไปคือเป็นคนชอบปาร์ตี้อ่ะ ชอบปาร์ตี้มันอาจจะไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นอ่ะ ถ้าเราเป็นแฟนเขาอ่ะเราก็ต้องเข้าใจจุดนี้เขาเป็นคนแบบสังคมหน่อยๆนึกออกไหมเรามีกลัวแฟนเดี๋ยวก็ไปเจอคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยก็แบบถ้าขี้หึงกับเขาเนี่ยมันอาจจะอยู่ยากนิดหนึ่งนะครับ <laughs> มันอาจจะอยู่ยากนิดนึงนะก็ต้องเข้าใจธรรมชาติเขาด้วยว่าเขาความรักเขาจะแบบว่าเฮ้ย ไม่มีเป็นอิสระหน่อยชอบอิสระชอบ ไปไหนมาไหนกับคนจำนวนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังรักเราไงนึกออกไหมถ้าเราเข้าใจนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือแนวทางนะครับถ้าคู่รักของเราเขามีเลขนี้แล้วเขาเป็นคนดีอ่ะ คือดีนะเขาก็ไม่ได้มีนอกมีในอะไรเงี้ยแต่ถ้า คนรักของเราเป็นคนไม่ดีสมมตินะอันนี้สมมติ มันก็ไปทางนั้นง่ายไงนึกออกไหม ต้องเอาจิตใจเป็นที่ตั้งนะครับส่วนในเรื่องดีหรือไม่ดีเนี่ย ก็ตามที่ผมอธิบายนั่นแหละนะแนวทางก็จะประมาณนั้นนะครับเรื่องสุดท้ายการเงิน หาเก่งมากครับ แล้วลุยด้วยลุยหาเต็มที่เลยผมว่า เต็ม10ให้20อ่ะ ตั้งใจหามากครับตั้งใจแบบหาแนวทางหลากหลาย ยิ่งถ้าเกิดได้เป็นคนที่แบบวิ่งงาน ดูงานอะไรเงี้ย เขาจะเป็นคนที่เก่งมาก วิ่งหางานอะไรเงี้ยวิ่งหางานวิ่งหาเงินอะไรพวกนี้เขาจะเป็นคนที่เก่งมาก เก่งสุดๆขยันนะสู้ไม่ถอยเรื่องอะไรที่มันได้มาซึ่งรายได้เต็มที่ แต่ข้อด้อยคือเขาก็เก็บเงินไม่เก่งเหมือนกัน <laughs> เป็นคนที่แบบชอบก็ใช้อ่ะ แล้วก็ใช้ง่ายด้วยออกง่ายด้วย ก็ถือว่าเจ้ากันแล้วกันครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการเก็บเงินเลขคนนี้ถือว่าหาเงินเก่งครับแต่ถ้าคุณซีเรียสเรื่องของการเก็บเงินเลขกลุ่มนี้แนวทางการจัดการการเงินแบบไม่ค่อยเก่ง หามาใช้ไปหามาใช้ไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้เป็นคนที่ ทั้งกล้า ทั้งทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะปล่อยตัวเองตาม passion หรือว่าตามความรู้สึกนึกคิดเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าคิดได้หมายถึงว่าตัวเจ้าชะตาเองเป็นคนที่แบบฉุกคิดเป็น รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำก็สามารถจะไปในทางที่ได้เช่นกันนะครับอย่าเอาเลขมาบังคับตัวเราครับให้มันบอกทางก็พอว่าทางนี้เป็นยังไงทางนี้อาจจะขรุขระครับในเรื่องของ338หรือ833เนี่ยอาจจะขรุขระแล้วดูท้าทายแล้วดูแบบ เหมือนจะแบบว่าเอ้ยมันจะเวียงเวียงหน่อย นะแต่ก็ มันเป็นทางที่คนไม่ค่อยมาไง พอทางที่คนไม่ค่อยมาโอกาสคนก็เยอะกว่าคนอื่น นึกออกใช่ไหม ถ้าในชั้นเรียนจะพอรู้ว่าผมเคยพูดถึงเรื่องของการใช้ การมองเลขที่มันกันต่างกันอะไรเงี้ยชอบทางเรียบชอบทางขรุขระชอบทางอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะบังคับตัวเองให้ได้แค่ไหนประมาณไหนอย่างไรนะครับอ่ะนี่คือ เลขกลุ่มนี้ครับ33883ห้าวกล้าบ้าพลังนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับคุณอิ่มมาอีกแล้ววันนี้ <laughs> เวลาปกติคุณอิ่มมาตลอด <laughs> ก็ ขอบคุณทั้งทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางชั้นเรียนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ